คุณผู้ชมคะมีคำแซวกันนะคะว่ายุคนี้สมาร์ทโฟนได้กลายเป็นอวัยวะที่งอกออกมาชิ้นหนึ่งของผู้คนเราๆท่านๆทั่วไปนะคะขาดสมาร์ทโฟนนี้แทบจะขาดใจกันเลยแต่จะว่าไปไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวตอนนี้อุปกรณ์เสริมต่างๆอาจจะเยอะไปหมดแล้วอาจจะส่งผลต่อเรื่องข้อมูลความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะคิดยกกำลังสองวันนี้กับอาจารย์ปริญญาหอมเอนกผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยโลกไซเบอร์ ที่แค่กระจายอยู่นี่ก็หลายชิ้นแล้วนะคะอาจารย์คะมีอะไรบ้างคะเนี่ยอุปกรณ์
ครับวันนี้จัดเต็มเลยครับเพิ่งไปดูงานที่ Facebook สำนักงานใหญ่กับ Apple มา ก็มันมีร้านขายของ store ของเขาอยู่ แล้วก็ไปขอดูมันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างเนี่ยก็ได้พวก gadget พวกนี้มา อันนี้ Facebook เนี่ยเขียนไว้ใน Facebook ทายตัวนี้เนี่ยคุณณัฐาเป็นคนขี้ลืมไหม
บ่อยมากค่ะ
บ่อยมากนะ ตัวนี้ในกล่องมันจะมี4อัน แล้วให้เราไปหยอดตามกระเป๋าตังหยอดตามพวงกุญแจที่ที่เราชอบลืมอ่ะ แล้วเวลาเราจะหาพวกนี้ไม่เจอเนี่ยมันจะเรียกได้
ค่ะ
แล้วจะโชว์เป็น map ขึ้นมาเลยว่าของที่เราใช้อยู่เนี่ยอยู่ตรงไหน และตอนนี้มันผูกทุกอย่างผูกกับสมาร์ทโฟน พวกนี้เขาเรียกอุปกรณ์ Internet of Things ก็คือมันจะ connect ออนไลน์หมดแต่ตอนนี้นะผมหากุญแจรถผมไม่เจอกุญแจรถผมนะ ผมก็เปิดแอปชื่อ Tile
ค่ะ
แล้วผมก็เรียก My Car Key ตึ๊ก มันบอกอยู่ไหนอะหาหน่อยดิ
ก็คือจะส่งเสียงมาที่
ใช่ใช่
กุญแจรถอาจารย์
ทันทีหรือผมโทรศัพท์ผมหาไม่เจอผมไปลืมไว้อยู่ใต้โซฟา
ค่ะเราก็จะรู้
ผมมีพวงกุญแจ ตัว E เนี่ยผมกด2ครั้ง มันจะเรียกมาที่โทรศัพท์
คืนนี้ก็หา
ใช่ใช่ มันจะหากันไปหากันมาใช่
โทรศัพท์มือถือได้หากันไปหากันมานะคะ
หรือมันจะบอกว่าที่สุดท้ายเนี่ยอยู่ตรงไหน ที่สุดท้ายที่ drop ไว้อยู่ตรงไหน
ลืม แต่หมายความว่าถ้าใครเกิดได้โทรศัพท์มือถือเราไปเนี่ยจะรู้เลยสิคะว่าเราไปทำอะไรอยู่ตรงไหนไป
ใช่ใช่เพราะแผนที่เนี่ยมันก็ขึ้นมาในอุปกรณ์พวกนี้ว่าตัวนี้คืออะไรฮะคุณณัฐาลองทายดิที่ชาร์จในรถ พอเสียบปุ๊บ
ที่ชาร์จแบตใช่ไหมคะชาร์จแบตมือถือ
คือเราเสียบกับที่เขี่ยบุหรี่ ก็จะเสียบที่ชาร์จแบตมือถือขึ้นมาซ้ายขวาดูเหมือนไม่มีอะไรถูกไหม
ค่ะ
แต่มันเป็นตัว location หาตำแหน่งของรถที่เราจอดเวลาเราลืมว่าเราจอดรถอยู่ที่ไหนชั้นไหน มันมีโปรแกรมมาชื่อ ZUS
ค่ะ
นะ ZUS นะผม run ตัว ZUS นะเดี๋ยวผม run ให้ดู มันเท่มากเลยโปรแกรมนี้ เนี่ย มันจะคำนวณว่าตอนนี้รถผมตัวนี้อยู่ห่างจากตรงนี้กี่เมตรเนี่ยไปทางนี้จริงๆด้วยรถผมจอดตรงนี้จริงๆด้วย เนี่ย นะแล้วดูแผนที่ผมอยู่ที่ไหน ThaiPBS จอดอยู่หน้าลานหน้าตึก ไม่มีหลงก็เดินตามทิศทางที่มันบอกเนี่ยว่ารถอยู่ตรงไหนเคยเห็น USB drive ไหมมันจะมีตัว SanDisk ที่เป็น SanDisk Connect ตัวนี้มันจะเกาะไปที่ USB ที่วางอยู่ แล้วเป็น Wi-Fi ในตัวเลย คือผมสามารถจะส่งไฟล์เนี่ย เข้าเสียบเข้า USB แล้ว
connect กันกลางอากาศได้เลยนะคะ
มือถือเนี่ยเกาะเข้าไปแล้วก็ยิงออกมาเข้าได้เหมาะสำหรับคนที่ต้องไป present งานบ่อยๆ มาดูตัวนี้บ้างดีกว่า ตัวนี้ผมชอบสุดเลย ตอนนี้เขากำลังฮิต Facebook Live แล้วก็ Facebook 360 ตอนนี้อะไรก็ 360 องศาทั้งหมด
ค่ะ แนวโน้มใหม่มาแล้วค่ะ 360 องศา
ใช่นี่คือกล้องที่ถ่าย แล้วเกาะเข้ากับแอปพลิเคชันเลย มันจะเกาะกันเลย ระหว่างกล้องกับตัวนี้เกาะกันผ่าน Wi-Fi พอมันนิ่งเนี่ย ผมถ่ายรูปได้ละ ผมจะลองถ่ายดูนะ
ค่ะ
กดนี้นะ เนี่ยมัน360องศาทั้งห้องเลย
คลิกเดียวคลิกเดียวเท่านั้น360 องศาเลย
คลิกเดียวเนี่ย ทั้งห้องเลยโอเค จากนั้นผมก็มาเปิดแอปพลิเคชันชื่อ Theta นะมันเป็นชื่อเครื่องเขาTheta นี่ไง นี่ที่เราถ่ายกัน นี่หมุนนี่คุณณัฐาที่ผม
ลักษณะที่มาจะเป็นภาพนิ่งแล้วเป็น360องศาเหรอคะแล้วอีกหนึ่งอุปกรณ์นี่แหละคะแผ่นใหญ่ๆนี่คืออะไร
ใช่ ความสามารถของมัน อันนี้เด็ดสุด อันนี้ดูเหมือนหนังสือ <laughs> นี่หนังสือ แต่เป็น ตัว charger ที่ชาร์จได้หลายเท่ามาก
ก็คือ power bank นะคะ
power bank แต่ว่าเขาดีไซน์มาเราดูดิฮะ
ค่ะ
ดีไซน์มาแบบ เนียนมากเลยบางมากใช่ครับ
บางสวยงามมากค่ะ
แล้วก็จุได้ดี
เหล่านี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ต่อไปก็คงจะเป็นอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
กำลังเข้ามาละเมิดความเป็นส่วนตัวมากขนาดไหนคะต้องระวังยังไงคะเนี่ย
ก็พวกนี้เนี่ยมันคือ privacy ของเราทั้งหมด เราอยู่ที่ไหนเราทำอะไรเราเดินไปตรงไหน ไอ้ตัวนี้ครั้งล่าสุดมันอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดใครเข้ามาถึงตรงนี้ได้ก็จะมองเห็นทั้งหมดว่า เรามีพฤติกรรมส่วนตัวเดินทางไปไหนทำอะไรบ้าง แต่จริงๆเนี่ยโทรศัพท์มือถือเรามันก็ทำอย่างนี้ได้อยู่แล้วนะ มันติดตามตัวได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอุปกรณ์นี้คือมันเล็กกว่ามือถือ แล้วมันก็ถูกไปอยู่มีแบตเตอรี่ใช้ได้ปีหนึ่งไปอยู่ตามที่ต่างๆ มันก็จะถูก track บางคนเนี่ยอาจจะมาโดนหยอดใส่กระเป๋า อย่างตอนเมื่อกี้ผมหยอดใส่ ให้คุณกระเป๋าคุณณัฐาไปแล้วไม่รู้คุณณัฐาทราบหรือเปล่าเนี่ยหยอดมาเรียบร้อยแล้ว ผมสามารถจะเช็คได้ว่าคุณณัฐาอยู่ที่ไหนเวลานี้ นะเดี๋ยวผมจะเรียกคุณณัฐานะ กดเลยนะ เดี๋ยวมันจะดังขึ้นมาในกระเป๋า ดังมาแล้ว
ดังค่ะ
ลองหยิบมาเนี่ย
คือตามหาตัวกันได้เลยว่าอีกชิ้นหนึ่งนี่อยู่ไหนนะคะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ สะดวกมากเลยครับ
สะดวกมาพร้อมกันแต่ว่าต่อไปที่เห็นแยกๆนี่ต่อไปอาจจะรวมกันเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวก็ได้นะคะ
แล้วก็เล็กลงอาจจะเป็นแค่กระดุมนิดเดียว
ค่ะ
เราโดนติดไปเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลยว่ามันตามตัวเราตลอดเวลาอยากให้เรา concern เรื่องพวกนี้
อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่ายุค Internet of Things เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมคะเหล่านี้คือ
เพิ่งเริ่มต้นใช่
จุดเริ่มต้น
ใช่ เขาบอกว่าตอนนี้มีอยู่10 billion device แต่อีก 4 ปีจะ50 billion
ค่ะ
คือรอบตัวเราเนี่ย เยอะมาก คนหนึ่งเนี่ยจะมี6 device ตอนนี้ผมมี3 device
นี่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ก็5 6 device แล้วมีนาฬิกา Microsoft Band อีก
ค่ะ
<laughs> ก็หลายตัวแล้วตอนนี้ นะ
ตามกันให้ทันนะคะคุณผู้ชมคะยุค Internet of Things อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆมากมายแต่ก็ต้องรู้เท่าทันในเรื่องของการใช้งานด้วยค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับสวัสดีครับ